ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่8กันแล้วนะครับผ่าน เดือนมีนามา1อาทิตย์กันแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตในราคาบิทคอยน์กันนะครับ คือบิทคอยน์นะครับก็ หลังจากที่ เมื่อวานนี้นะอัปเดตไปว่า มันมีแนวว่ามันไม่ค่อยจะดีนะ ทรงมันแบบดูบูๆนะครับก็ปรากฏว่าเช้านี้นะครับปิดมาก็บูจริงๆนะครับเพื่อนก็ปิดมาเรียกว่าอยู่ที่ 86,700 โดยประมาณนะครับ 86,700 อ่ะ ทีนี้นะครับจะมองเป็นมุมไหนได้บ้างนะครับก็ในชุดตรงนี้นะผมว่าก็ คิดว่าวันนี้นะครับน่าจะลงต่อนะครับลงมาแถวๆสัก 84,000 นะครับแล้วก็น่าจะลงมานะผมคิดว่าวันนี้นะแล้วก็อาจจะไซด์เวย์อยู่แถวๆกรอบตรงนี้แหละนะอยู่สักประมาณ 80,000 ถึง 87,000 อ่ะโดยประมาณจะประมาณนี้นะครับก็ยังมองขึ้นไม่ได้นะครับทีนี้นะครับไอตัวสัญญาณอินดี้นะตัวหนึ่งนะ ก็คือ Stochastic นะครับตอนนี้นะมันคอร์ส MA ลงมาอีกแล้วนะสงอกสแงกซะเหลือเกินนะครับเพื่อนนี่คล้ายๆชุดตรงนี้หรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทีนี้ก็มีความเสียวเล็กน้อยเวลาที่มันคอร์สลงนะครับก็กลัวมันจะไดหล่นลงมาอย่างนี้นะครับเนี่ยคล้ายๆชุดตรงนี้นะหักลงมาแล้วก็ลงมาเลยนะครับเพื่อนก็ให้ระมัดระวังแล้วกันเนาะตรงนี้นะครับ มัน ดูแล้วมันลงลึกเกินไปนะไอ้ที่ผมกล่าวไว้ว่ามันจะขึ้นไปสักประมาณ100,000นะครับก็พอเจอแท่งเมื่อวานนี้เข้าไปเนี่ยก็รู้สึกว่า มันโอกาสที่มันจะขึ้นไปในรอบนี้เนี่ย ดูค่อนข้างลิบหลีนะครับคือขึ้นไปได้เต็มที่นะผมว่าก็แถวประมาณสัก 92,000 แถวๆตรงนี้นะครับขึ้นไปเทสแล้วก็คงจะยืนไม่ไหวแล้วก็ลูดลงมานะครับดูจากตัวเส้น EMA ก็ได้นะครับเพื่อนตรงนี้เนี่ยมันเหมือนจะไป action กับตัว EMA 21 นะครับนี่นะแท่งเมื่อวานนี้ก็ขึ้นไป เสียบอยู่ที่ EMA 21 นะครับแล้วก็ลูดกลับลงมานะครับเดี๋ยวเราไปย่อยดูใน time frame 4ชั่วโมงกันนะครับใน time frame 4โมงเนี่ยก็จะเห็นรายละเอียดการวิ่งขึ้นวิ่งลงของมันนะครับก็คือเมื่อวานนะครับตอนปิดแท่งตอนเช้านะครับคือแท่งแดงแป๊ดแท่งนี้นะครับเพื่อนซึ่งแท่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดสัญญาณ อินดี้ตัวอื่นก่อนนะมาเปิดแค่ Stochastic แล้วกันเนาะ ตัวนี้นะปิดแท่งไปเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วมันก็เด้งขึ้นไปเนาะขึ้นไป test spike เดิมด้านบนของมันนะครับ แถวแถว 92,000นะครับ ตรงนี้เนี่ยแท่งนี้นะครับไปอยู่ที่ 91,100 โดยประมาณนะครับ หลังจากนั้นรูดมาโดยต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มาปิดตอนเช้าเนี่ยก็คือรูดเข้มๆนะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะมีเด้งนะครับใน4ชั่วโมงเนี่ยอาจจะเด้งสวนขึ้นไปแถวๆใกล้ใกล้ใกล้ 90,000 หรือเปล่านะ แล้วก็รูดลงนะครับ น่าจะออกทรงประมาณนี้นะครับ EMA นะครับใน4ชั่วโมงนะ MA มันก็ cross กันเรียบร้อยนะครับ ก็ยังมองอยู่ว่านะนี่มีโอกาสเป็นคล้ายๆชุดตรงนี้แล้วกันเนาะเพื่อนๆลองเอาไปทำการบ้านกันดูต่อนะ ตอนที่ cross ลงมาแล้วนะครับ ก็คือแท่งตรง ประมาณตรงนี้นะ แท่งแดงแท่งนี้ก็เป็นแท่งนี้นะครับ แท่งนี้นะครับอาจจะเขียวเนี่ยก็คือเนี่ยวนอยู่แถวนี้แหละนะครับ แล้วก็จะมีแท่งโคตรโหดนะครับ ทุบลงมาต่อเนื่องนะครับ เนี่ยนะก็ประมาณบ่ายๆเที่ยงๆบ่ายๆวันนี้นะ เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะลงมาแถวๆตรงนี้หรือเปล่านะ ผมยังคิดว่านะมีโอกาสที่มันจะลงมา test 81,000 เอ้ย เออ 81,000 แหละนะครับ หรือจริงๆนะครับก็หลุดตัว 84,000 นะอ่ะเอาแค่ spike ตรงนี้ก็พอนะ อาจจะลงมาแค่นี้นะครับ แต่ว่าก็ยังคิดอยู่ว่าตรงนี้นะ มันอาจจะ correction เป็นอย่างเงี้ย A B ชึกชึกชืนะ ก็ลองลุ้นกันดูนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ ลุ้นลุ้นลุ้นว่ามันจะลงนะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะทำ lower low หรือเปล่านะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ยังมีความเสี่ยงสูงนะครับ ที่มันจะลงไปได้ด้านล่างนะครับ เพราะยังมีเป้า 74,000นะที่มันยังไปไม่ถึงนะ 72,000อาจจะประมาณ 70,000 ถึง 75,000เนี่ยมันยังมาไม่ถึงเลยนะเพื่อนๆโซนล่างโซนตรงนี้นะครับ ก็ ลองพิจารณากันดูนะครับ แต่ทีนี้ผมก็ยังก้ำกึ่งกึ่งอยู่นะว่าตัวเนี้ยบางทีมันอาจจะ เป็นแค่ชุด A ตัวเนี้ยเป็น B นะครับ แล้วก็ C ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ อันนี้นะก็ยังอยู่ใน choice ที่คิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับแล้วค่อยลง loop หน้านะตัวนี้นะก็ลุ้นๆกันดูนะครับเพื่อนๆจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเรามองว่ามันมีโอกาสเด้งขึ้นไปด้านบนโซนบนได้อยู่นะครับ ก็ มารับโซนไหนได้บ้างนะครับ ก็ จะมา ดูตรงนี้นะครับ โอเค วางภาพไว้นี้นะ ตรงนี้นะเด้งขึ้นไปแสลงนะ 95,000 เลยนะ ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะมันจะมีเป้า 61.8 นะครับ น่าสนใจนะ 84,500 นะครับ ตรงนี้นะมันลงมาแทงไส้ทีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ นี่มันน่าจะอยู่ในกรอบโซนๆตรงนี้แหละนะครับ 84,500 กับ 82,000 โดยประมาณนะครับ 81,700 กับ 84,500 นะ น่าจะไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะ น่าจะลงมา test ตรงนี้ ดีไม่ดีนะครับ ลงไป 80,000 นะตัวนี้นะก็ไม่รู้เลยนะว่ามันจะเป็นท่านั้นไหมนะครับ ถ้าเป็นเนี่ยก็คือ A B ตัวนี้ชึกชึกชึกลงมา C อย่างเงี้ยนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ ก็ลองลุ้นกันดูแล้วกันเนาะตรงนี้นะครับ ถ้ามันจะลงมาจริงๆ ก็จะต้องเบรก85,000 84,000ทำลายทุกด่านลงมานะ แล้วค่อยมาทำลายด่านนี้นะครับเพื่อนก็เรามาระวังแล้วกันเนาะตัวนี้เนี่ยมันทำ lower low ลงมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูสัญญาณอินดี้กันนิดนึงนะ ตรงนี้นะครับตัว time frame 4ชั่วโมงนะครับ ก็ไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่แล้วนะครับ แต่ก็ยังถือว่ายังเคลื่อนที่ไม่ครบ loop นะครับ ตรงนี้นะขึ้นไป overbought นะครับ ไม่ผ่าน high เดิมนะเพื่อนทำเป็น lower high นะครับ ก็แนวโน้มนะ ก็เหมือนจะได้ลงนะครับ ตัวนี้อาจจะแบบยึกยักนะ ต่อสู้กันอยู่สักหน่อยแล้วก็ฟืดนะครับ ผมว่าท่ามันน่าจะประมาณนี้นะครับ ฟืด ตรงนี้ก็คงจะมีคนรับของ ตรงนี้ก็คงจะมีคนรับของ ถ้ารับไม่อยู่นะครับ ไหลยาวปืดลงมา 70,000นะครับ ตรงนี้นะ ก็เป็น <laughs> จังหวะเสียวๆ1จังหวะนะครับออกแนวจะประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้นะครับจะมองเป็นขาขึ้นได้บ้างหรือเปล่านะครับมาก็คือถ้าจะมองเป็นขาขึ้นนะครับ ก็ต้องเบรกเส้นตัวนี้นะครับขึ้นไปเนาะตัวนี้นะมันก็จะมีกรอบแบบค่อนข้างชัดแล้วแหละนะครับ ตัวนี้นะก็เป็นกรอบสามเหลี่ยมนะ ตอนนี้นะครับมัน sideway เลือกทางแล้วกันเนาะเราสร้างกรอบอย่างนี้ขึ้นมาได้เนาะก็ถ้าใครมองขึ้นนะครับ ก็แนะนำว่ารับใกล้ๆกรอบใกล้ๆเส้นตรงนี้ก็จะดีนะครับจุด cut ก็คือ cut ตรงนี้นะครับ เพื่อเล่นยิงขึ้นไปนะส่วนถ้าใครมองลงนะครับ ก็ไปหาใกล้ๆเส้นตรงนี้นะครับ มาสัก 90,000 นะ short ลงมานะครับ ตัวนี้ก็ short ตรงนี้เบาๆก็ได้นะ ตรงนี้มันอยู่ phase ระหว่างกลางแล้วกันเนาะกลางสามเหลี่ยมนะครับ ก็ออกได้ทั้งสองหน้าเลยนะเพื่อนๆก็ตรงนี้นะก็ระมัดระวังแล้วกันเนาะแต่ว่าผมว่านะภาพใหญ่มันเป็นภาพขาลงอยู่นะครับ ก็อย่าเพิ่งไปสวนกระแสนะครับ เล่นเป็นขา short ตรงนี้ก็น่าจะได้กำไรมากกว่านะครับ โอเค ก็คงมองประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะก็ลุ้น <laughs> คงจะลงมาจิ้มแหละผมว่านะ แถมหลุด low ด้วยไหมไม่รู้นะ ตึ้งนะประมาณนี้นะครับ ยังคิดอยู่นะว่าน่าจะลงออกขานี้นะครับเพื่อนก็เดี๋ยววาง alert รอไว้สำหรับตัวฐานที่มันจะเบรกลงนะครับโอ้เดี๋ยวค่อยไปตั้ง alert ใน 1 ชั่วโมงดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปย่อยดูใน 1 ชั่วโมงกันนะครับ 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงนี้สู้จัดเลยนะเพื่อนเรียกว่าแบบ เดี๋ยวรออินดี้มาแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ 1 ชั่วโมงนะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าก็พอจะเล่นได้อยู่นะครับ ก็เล่นเป็นเด้งเด้งเป็นชุดๆไปนะครับ อย่างเมื่อวานนี้นะครับนี่นะ มีให้รับของ 2 ทีนะ แถวนี้นะครับ ปรากฏว่าเกิดแท่งแดงขึ้นเนี่ย แล้วก็ ก็ต้อง cut ไปตามระบบนะโดยทั่วๆไปเนี่ยโดนแท่งนี้เข้าไปนะนี่แล้วมันเด้งขึ้นมานะสวนกลับมานะ สูงกว่าราคาทุนอีกนะครับตรงนี้นะก็นี่เป็นชุดที่แบบใจร้ายนะครับเพื่อนก็เรียกว่าตรงนี้นะ ขึ้นไปให้ short แล้วกันเนาะ ทำเป็น lower low ตัวนี้นะก็ดูแล้วนะครับ มีโอกาสที่ ตรงนี้นะจะลากเลื้อยนะครับเพื่อน ตรงนี้นะยึกยักยึกยักนะครับแล้วก็ลูดลงต่อ ดูทรงแล้วก็มีชุดก่อนหน้านะให้ศึกษา ตรงนี้นะ ตัวนี้นะครับอ่ะดูชุดยาวๆตรงนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะเอา Sto เข้าไปประกอบร่วมกับตัวชุดนี้เนาะ ตรงนี้นะครับนี่เกิด divergence รัวๆนะครับใน1ชั่วโมงนะปุ๊บฟับลูดลงปุ๊บฟับลูดลงต่อนะนี่จนไปถึง phase ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนถึงจะ break trend แล้วก็เด้งเป็นขาขึ้นนะครับชุดตรงนี้นะครับตรงนี้นะก็1ชั่วโมงนะครับก็ เรียกว่า เริ่มไดลงนะสัญญาณการรับของเนี่ยมันต่ำลงเรื่อยๆนะครับก็นี่ผมว่าก็น่าจะออกท่าเดียวกันนะเด้งเพื่อลงต่อเด้งเพื่อลงต่อนะครับเพื่อนออกแนวจะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราลบการวาดทั้งหมดทิ้งก่อนเนี่ยดูจากกราฟเปล่าๆเนี่ยก็ ตรงเนี้ยอาจจะเป็นชุดเด้งนะครับให้ลงต่อหรือไม่งั้นก็ต้องย่อยไปดูใน15นาทีนะเพื่อน เอามาเทียบประกอบกันนะครับใน15นาทีนะตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นชุดเด้งเพื่อ ให้ action บางอย่างนะครับนี่นะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่า Sto ขึ้นไป overbought นะครับอยู่ในโซนตรงนี้แหละนะ ก็คล้ายๆครับก้อนตรงนี้ไหมนะลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับเนี่ยนะจังหวะตอนนี้เลยนะครับก็อาจจะแบบเริ่ม เดี๋ยวมันจะค่อยๆยูเทิร์นไหมนะครับ คือถ้ามันเด้งไปไม่เบรก88,000แล้วกันเนาะผมว่าก็ขาลงเนี่ยน่าจะมีภาษีกว่านะครับนี่นะแล้วก็เด้งเนี่ยลงมาฟึบแล้วก็เด้ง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 ฟึบนะ ออกแนวจะประมาณนี้นะผมว่าถ้ามันน่าจะออกประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับตรงนี้นะก็ถ้ามันลงจริงๆนะก็จะเป็นชุดที่สามารถตี trend line ในชุด15นาทีนะเพื่อเล่นถ้ามันเบรกปุ๊บนะก็อาจจะกึ่งๆว่าเป็นสัญญาณซื้อสัก1ครั้งนะครับประมาณนี้เลยเนาะตรงนี้นะก็น่าจะลงต่อเนื่องผมว่านะมีโอกาสเป็นไปได้นะจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวเราไปดูใน Ethereum กันบ้างนะครับ Ethereum โอเค Ethereum นะครับก็ดูในภาพ Day นะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 2,151 นะครับ ภาพ day เมื่อวานนี้ก็ปิดแบบ U turn นะ U กลับแมวนะ ก็เป็นแท่งแดงเนื้อค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งไส้ทั้งเนื้อเยอะหมดเลยนะครับ ตอนปัจจุบันตอนอัดคลิปนะก็เริ่มเด้งนะครับ เด้งสวนขึ้นนะครับ ตรงนี้นะก็ยังมองว่ามีโอกาสปรับตัวลงต่อนะครับ ถ้าเกิดจะ short นะ ผมว่าก็มาหาจังหวะแถวแถวเส้น EMA 21 เอ้ย EMA 9 นะครับ อยู่ที่ 2,240 นะ โดยประมาณนะครับ ก็ short กลับลงมานะครับ ตรงนี้นะก็ มองดูแล้วนะ <laughs> คิดว่าคล้ายๆ Bitcoin นะ นี่ cross ลงนี้ก็แปลว่า Sto น่าจะสะบัดลงไปไดลงไปซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะก็ลุ้นๆนะครับเพื่อนตรงนี้นะมันเพิ่งทำ lower low ไปเมื่อสัก 4 วันที่แล้วนะครับ อยู่ที่ 1,900 กว่าๆนะครับ วันนี้นะครับวัน 2 วันนี้อาจจะทำ low ไปที่ 1,700 หรือ 1,500 ก็ได้นะครับ ไป test กลุ่มก้อนตรงนี้นะครับเพื่อนก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ ซึ่งตัวนี้นะเคยตีกันไปแล้วในชุด น่าจะหลายวันแล้วแหละนะครับ ก็ตรงนี้นะ เดี๋ยววัดเป็นเป้าหมาย ที่พอเป็นไปได้นะ 1,728 นะครับ ตัวนี้นะก็มีโอกาสลงไปจิ้มนะครับ ตัวนี้นะ 1.2 โซนนี้นะครับ ก็ ลุ้นๆนะว่าลงมาถึงหรือเปล่านะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ หลุด 1,800 ก็น่าเริ่มน่าสนใจนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็จะมี เป้าไกลนะโหแต่เป้าไกลมันน่าเกลียดเกินนะครับเพื่อนก็คือลูดลงมา จากทุกชุดเลยนะ880 890 อะไรแถวๆนี้นะ โอ้โห น่าเกลียดเกินนะ <laughs> ก็ไม่แน่นะ อาจจะลงมาก็ได้นะครับเพื่อน อันนี้ในภาพนี้เนี่ยก็ผมว่า ถ้าจะรับนะ มารับแถวหลุด 2,000 นะ ก็น่าจะสวยนะครับเพื่อน โอเค ก็ในภาพ day นะยังมองว่ามีโอกาสปรับตัวลงได้อยู่นะครับ แล้วก็ตัว RSI นะ อยากจะให้ RSI จิ้มต่ำคล้ายๆชุดตรงพวกนี้นะ ก็น่ารับนะครับ แต่ตรงนี้นะยังไม่เกิดขึ้นนะ ผมว่าก็น่าจะมีสักวันหนึ่งนะที่มันแทงไส้หล่นลงมาฟึดนะ อยู่ในช่วงแถวๆตรงนี้แหละนะ มีนาเมษาช่วงนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวรอจังหวะกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูใน4 โมงกันนะครับเพื่อน4 โมงนะครับ ก็มองตามสัญญาณ Stochastic แล้วนะครับ ก็ทำ lower low มาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะ ก็นี่นะ lower high นะ พูดผิด เนี่ยนะ แล้วก็ทำ lower low ทุกรอบนะ รอบนี้ก็ไม่น่าหนีนะ ก็แถวๆตรงนี้แหละนะ แถว1,800 1,700นะครับ น่าจะหล่นลงมาอีกนะครับ ก็ไม่แน่ไม่นอนนะ ตรงนี้มันยังยืนไม่ไหวนะเพื่อนก็ยังลุ้นอยู่นะว่าเด้งขึ้นไปเนี่ย ตรงเนี้ย ถ้ายืนไหวเนี่ยก็จัดว่าดี แต่ว่าตัวนี้ดูไม่ค่อยจืดนะ ผมว่าดูแล้วไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ มีโอกาสที่จะหลุด 1,950 ลงมาได้นะครับเพื่อนๆโอเค มาเดี๋ยวเรามาดู 1 ชั่วโมงกันนะครับ 1 ชั่วโมง ก็มาเล่นในได้แค่ใน 1 ชั่วโมงนะครับ มาลุ้นๆจั่วๆอยู่ในนี้นะครับ 1 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้นะก็สัญญาณไม่สวยนะครับ ตรงนี้มันให้รับที่ต่ำกว่าเดิมเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะก็ยังมองอยู่ว่านะครับ ถ้านะครับcondition ก็คือถ้าหลุด 2,100 ตรงนี้มาเนี่ย ผมว่าไหลพืดเลยนะ ตรงนี้นะ ก็ ลุ้นๆนะครับลุ้นๆตรงนี้เนี่ยว่าให้มันเด้งขึ้นนะครับ แต่ว่าดูจากทรงแล้วนะครับ อาจจะเด้งเพื่อลงต่อนะครับ อาจจะเขียวแค่เป็นแท่งชั่วโมง 2 ชั่วโมงตรงนี้นะครับ แล้วก็หักหัวลงนะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับเพื่อน จะประมาณนี้เลยเนาะก็ยังมองดีไม่ได้นะ <laughs> คิดว่างั้นนะครับ ก็ลุ้นๆกันดูนะ ตรงนี้นะ ว่ามันจะออกเป็นขาเหมือนตรงนี้ไหมนะนี่นะฟึบฟึบฟึบ ขาตรงนี้นะฟึบฟึบฟึบตรงนี้เด้งโอ้โหเด้งจวดเลยนะ ซึ่งตรงนี้นะ ชุดตรงนี้ยังไม่มีเด้งจวดขึ้นอย่างนี้นะ ก็ลุ้นๆกันดูนะครับ ทีนี้นะมันก็จะมี trend line นะครับ ถ้าเราคิดว่ามันจะขึ้นจริงๆนะ ก็ ต้องเบรกตัวนี้ก่อนนะ ซึ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมวาง alert ไว้ใน 15 นาทีเลยนะครับ ตั้ง alert รอไว้เลยว่า ถ้า เบรกแล้วปิดทับ เราจะเข้านะ เป็น condition หนึ่งนะครับ เล่น follow นะ เล่นสักพักเดียวนะ เดี๋ยวก็ออกเลยนะครับ ตรงนี้นะก็มันไม่ขึ้นจริงหรอก <laughs> โอเค แต่ตรงนี้นะก็เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ ตรงนี้นะใน 15 นาทีเนี่ย ขึ้นไป overbought ไม่ผ่าน high เดิมนะ ก็จะมีแนวต้านนะ อยู่ที่ 2,200 อยู่ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้แบบผมจะวาง alert รอไว้อีกสักหนึ่งจุดนะครับว่า ราคามันมาถึงแล้วใกล้จะ break trend แล้วอะไรประมาณนี้แหละนะครับ ก็วาง mark ไว้ก่อนนะครับ ใน 15 นาทีก็คงมองประมาณนี้เนาะถ้าไม่เบรก2,200 นะ ก็ยัง คิดว่ามีโอกาสลงต่ออยู่นะครับเพื่อน ตรงนี้นะก็ ยังมองว่าตรงนี้อาจจะเป็น A B C ลงมาอย่างเงี้ย <laughs> คิดว่าอย่างนั้นนะ ตัวนี้นะก็อาจจะเป็น A B C ออกแนวประมาณนี้นะ ถ้าในมุมผมนะ ผมมองประมาณนี้แหละนะ ก็ตัวเนี้ยคิดว่าขอลงมาเข้มๆอีกสักหนึ่งดอกนะครับ ลงมาสัก 2,000 นะครับ แล้วก็ถ้ามันจะหักหัวนะ ก็เดี๋ยวรอตอน break trend เดี๋ยวค่อยเล่น follow buy ขึ้นไปนะครับ ออกแนวจะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันนะครับ โอเคครับเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าทั้ง Bitcoin และ Ethereum นะ ตอนนี้ก็ ไดลงนะครับ เมื่อวานเนี่ยปิดเป็นแท่งแดงนะครับ ก็ยังมองอยู่ว่ามันก็คงจะเด้งขึ้นไปค่อนข้างลำบาก แต่ทีนี้นะครับ ถ้าใครมองเป็น ว่ามีโอกาสเด้งขึ้นนะครับ ก็คือรอมัน break trend หรือ รอ 15 นาทีมันยก low แล้วกันเนาะเราค่อยไปโจกันนะครับ ส่วนถ้าใครมองลงนะ อย่างผมตอนนี้ผมก็ยังมองลงอยู่นะ ก็ผมก็ไปแอบ short มาบางส่วนนะครับ จากด้านบนนะ บิตคอยน์เนี่ยอยู่ประมาณ 90,000 นะ ผมก็ short หล่นลงมาอยู่ตอนนี้เนี่ย ก็ ยังไม่ได้ปิดนะครับลุ้นอยู่นะว่ามันจะหลุด low หรือเปล่านะครับก็มีแนวนะว่ามันจะหลุด low ส่วนถ้าใครยังไม่ได้ short นะครับก็แนะนำว่าถ้า15 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะ ตัว Sto เนี่ยขึ้นไป overbought นะก็ลองไปหาจังหวะ short กันดูนะครับเพื่อนๆโอเคคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้แล้วก็ช่องในเครือนะครับทั้ง Everyday Trade แล้วก็ PT Computer ก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ